วันนี้มีคลิปไวรัลมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในกรุงเทพประเทศไทย รู้ไหมเนี่ยเป็นการเล่นแบบกลางแจ้งแห่งแรกของโลกด้วยนะ แล้วก็อยู่ที่ชั้น 75 โอ้โห ขอบอกเลยว่าใครที่มาเที่ยวเมืองไทยอ่ะห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด ที่นี่คือ King Power ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะจ๊ะ จะต้องมีการตรวจสอบร่างกายก่อนว่าพร้อมหรือเปล่า จะมีนาฬิกาวัดการเต้นของหัวใจด้วยนะจ๊ะ หลังจากนั้นให้รวบรวมความกล้า แล้วก็ไปยืนบนแท่นนั้นได้เลย โอ้ยคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าแรงโน้มถ่วงทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงนี้ และนอกจากนี้นะ ยังจะสามารถมองเห็นแบบว่าวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพได้ทั่วทั้งเมืองเลยล่ะ ฉันรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆเลย มีคนจีนหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหแบบนี้เล่นไม่ไหวอ่ะน่ากลัวเกินไป creator บอกว่าฉันคิดว่าสนุกมากกว่า คนจีนหลายๆคนก็มาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหฉันเห็นแบบนั้นแล้ว ฉันว่าไม่ไหวอ่ะดูน่ากลัวมากเกินไป แล้วก็ดูช่องว่างข้างๆสิเหมือนกับว่ามันใหญ่อ่ะลมก็น่าจะพัดแรงเธอไม่รู้สึกเสียวสันหลังบ้างหรอบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้ว ฉันไม่กล้าเล่นนะถึงจะมีเชือกผูกรอบเอวก็เหอะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยนะเห็นแล้วยังหวาดเสียวอยู่เลยอะมงกี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดไปบนที่สูงๆแล้วก็โอ้โหถ้าเป็นฉันน่ะแค่ขึ้นไปบนตึกสูงๆฉันก็รู้สึกขาสั่นแล้วนะและยิ่งเป็นแบบนี้โอ้โหใครจะทนไหวและหวาดเสียวน่าดูบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอยากจะให้มีมาตรการป้องกันนะควรจะมีเลยแหละอย่างน้อยก็พวกเชือกหรือว่าเข็มขัดนิรภัยอะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาใครจะไปรู้ได้อะแล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์เลยนะบอกว่านั่นคือที่ไหนหรอ creator มาตอบค่ะบอกว่าที่ The King Power กรุงเทพประเทศไทยจ้ะและคนจีนบางคนก็มาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแผ่นดินไหวขนาดนั้นน่ะไม่ตื่นเต้นแย่หรอบางคนก็มาคอมเมนต์นะบอกว่าตาข่ายเนี่ยเขาตรวจสอบบ่อยแค่ไหนอะแล้วมีมาตรการรักษาความปลอดภัยเยอะไหมฉันเห็นแบบนี้แล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นสาย adventure ก็คงจะชอบเนาะแต่ว่าสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าโอ้ยหวาดเสียวมากเกินไปฉันไม่กล้าลองเล่นอย่างเด็ดขาดบางคอมเมนต์บอกว่าช่วยบอกวิธีการจัดการกับการเต้นของหัวใจหน่อยฉันรู้สึกว่าถ้ากลับบ้านมาเนี่ย7วันต่อมาฉันไม่รู้ว่าฉันจะใช้ชีวิตปกติได้หรือเปล่าเนี่ยสิเพราะมันคงตื่นเต้นมากๆเลยล่ะและมาดูต่างชาติอีกคนนึงค่ะบอกว่าโอ้ยที่นี่มันสูงมากจริงๆตอนนี้ฉันอยู่ที่ตึก King Power แล้วนะสูงมากกว่า296ฟุตนะโอ้โหดูสิประเทศไทยเนี่ยทำถึงจริงๆคือสูงมากๆเลยแล้ววันนี้ฉันก็ได้มาเล่นเครื่องเล่นใหม่ล่าสุด <laughs> บอกว่าโอ้ฉันรู้สึกตื่นเต้นจริงๆบรรยากาศเนี่ยโอ้โหสูงมากเลยแล้วก็แบบดูสิเห็นวิวมุมมองทั้งหมดเลยนะมีหลายๆคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โห ลูกพี่อยู่ไทยยาวไปเลยนะครับเนี่ยบางคอมเมนต์บอกว่าอยากจะรู้จังเลยอะว่าถ้าแบบขอลองนิดนึงอะจะได้ไหมอะแค่แป๊บเดียวเอง แล้วก็มีคอมเมนต์จากต่างชาติหลายคนเลยนะคะ บางคนก็มาถามว่าที่นั่นที่ไหนเนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะเดวิดบอกว่าฉันเห็นคนเล่นแล้วฉันรู้สึก happy นะ แต่ว่าถ้าเกิดให้ฉันไปเล่นจริงๆอะฉันคงเล่นเองไม่ไหวหรอกริกิต้าบอกว่าแหมคุณพี่กล้ามากเลยค่ะ มีมุมมองที่แบบสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฉันเนี่ยไม่กล้าทำอย่างแน่นอน ส่วนเบลลี่มาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหแค่ความสูงฉันก็ไม่ไหวแล้วอะขอแค่ดูคลิปวิดีโอก็พอนะ คือฉันรู้สึกว่าประหม่ามากเกินไปอะส่วนจูเลียค่ะบอกว่า อือหือฉันเห็นแบบนั้นแล้วท่าทางว่าคุณนะถ้าเกิดกล้าก็แสดงว่าชอบมากๆเลยใช่ไหมแต่สำหรับฉันฉันรู้สึกว่าถ้าฉันต้องไปอยู่ตรงนั้น มันจะต้องกลายเป็นนรกสำหรับฉันแน่ๆเลย คือฉันน่ะเป็นโรคกลัวความสูงเนี่ยสิ แล้วมาดูอีกหนึ่งอีเวนท์ที่กำลังได้รับการพูดถึงอย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือที่ River Park Zone ที่ไอคอนสยามค่ะ ตอนนี้ได้มีการจัดงานต่างชาติคนนี้มาเที่ยวเมืองไทย บอกว่ารู้ไหมที่นี่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ แต่ที่นี่คือกรุงเทพประเทศไทยจ้ะ มาดูสิ มีโดเรมอนว้าว เป็นแบบว่านิทรรศการที่ไอคอนสยามอ่ะ มีโดเรมอนเต็มไปหมดเลยอ่ะ น่ารักมากๆ ดูสิ ฉันน่ะได้มาดูที่นี่ มีมุมถ่ายรูปมากมายเลยนะ แล้วก็เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะ แหมมีรูปปั้นมาตั้งแบบโดเรมอนเต็มไปหมดเลยอะมีสำหรับที่ที่แบบให้คนนำมาถ่ายรูปได้เยอะเต็มไปหมดเลย เจสซี่บอกว่าโอ้โห สมัยเด็กๆอ่ะฉันชอบการ์ตูนอันนี้มากเลยนะแหมอยากจะไปเมืองไทยบ้างจังเลย เดบบี้บอกว่าฉันกำลังจะไปเมืองไทยในช่วงกลางเดือนพฤษภาเนี่ยแหละ ไม่แน่ใจว่าจะต้องซื้อตั๋วเข้าไปราคากี่บาท ครีเอเตอร์มาตอบเลยนะบอกว่ามีค่าเข้า 199 บาทเท่านั้นเองนะ โอกี้ค่ะบอกว่าฉันจะไปเมืองไทยวันที่ 26 พฤษภานี้แหละแหมเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจจังเลยอะที่มีจัดนิทรรศการน่ารักน่ารักแบบนี้ และอีกหนึ่ง activity ที่ต่างชาติชอบมาตอนที่มาเมืองไทยนะคะ นั่นก็คือสวนน้ำแกรนด์แคนยอนที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ มีต่างชาติคนหนึ่งมาเล่นนะบอกว่าแหมขอบอกเลยนะ ทุกๆอย่างเนี่ยคุ้มค่าจริงๆ ฉันไปตั้งแต่ 10 โมงเล่นแบบว่าไม่หยุดเลยอะฉันน่ะเป็นคนแรกๆที่เข้าไปเล่นที่ park เลยนะ ราคาทั้งวันก็อยู่ที่ประมาณ 21 ปอนด์เท่านั้นเอง คิดเป็นเงินไทยก็ 950 บาท เป็นสวนน้ำที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเธอดูสิ ฉันไปเล่นกับเพื่อนของฉันแหมพอสิ้นวัน รู้มะถึงก็หมดแรงเลยทันที มีกิจกรรมให้เล่นมากมาย เหมือนกับแบบในหนังตลกตลกตอนเด็กๆเลยอะและอีกหนึ่ง activity ที่ต่างชาติชอบมากๆตอนมาเมืองไทยค่ะ นั่นก็คือมาเล่น zipline ที่เกาะสมุยนั่นเอง สาวต่างชาติคนนี้นะคะแหมหันหน้าให้กล้องโพสท่าท่าทางเธอมีความสุขมากๆเลยค่ะ บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันน่ะอยากจะเล่นมาตลอด ดูใบหน้าสิคะตกลงว่าจะสนุกหรือว่าหวาดเสียวกันแน่ และแล้วในที่สุดก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งจนได้ ทำหน้าเหมือนกับว่าแหมไม่น่าเล่นเลย แต่จริงๆเนี่ยคือทั้งอยากเล่นแล้วก็หวาดเสียวไปด้วยนะคะ เทเรซ่ามาคอมเมนต์บอกว่า เอ๊ะเธอฉันจะไปวันพรุ่งนี้อะตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทยอยู่ที่เกาะสมุยนี่แหละ ถามหน่อยสิ ฉันควรจะพกโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วยมา หรือว่าควรจะทิ้งเอาไว้ที่โรงแรมดี เขามีที่ฝากของหรือเปล่า เกรเตอร์มาตอบให้เลยนะ บอกว่าที่นี่เขามีล็อกเกอร์จ้ะไม่เป็นไร สามารถมาฝากไว้ที่นี่ก็ได้ ริกกี้ค่ะบอกว่าหัวใจของฉันนี่ก็แบบว่า โอ้ยเสียววาบวาบตอนที่แบบไปอยู่ตรงกลางแบบนั้นน่ะลอเรนบอกว่าเป็น moment ที่คุ้มค่าจริงๆกับการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพราะมันน่าหวาดเสียวมากๆเลยเนี่ยสิและอีกหนึ่งสถานที่นะที่ชาวต่างชาติหลายๆ คนชื่นชอบค่ะ นั่นก็คืออันดามันภูเก็ต บอกว่าเป็นสวนน้ำที่ใหญ่มากๆเลยนะ รู้ไหมวันที่ฉันไปเล่นนะ โอ้โห มีสไลด์แบบว่าสระว่ายน้ำมีคลื่นขนาดใหญ่ ฉันรู้สึกว่ามันเหมาะมากๆเลยสำหรับแบบภูมิอากาศเขตร้อนเหมือนในเมืองไทยเนี่ย ใครที่ชอบเล่นนะ อยากจะแบบให้ตัวเองเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ขอบอกเลยว่าให้มาที่นี่ ดีแลนบอกว่าฉันน่ะชวนเพื่อนของฉันเรียบร้อยละ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ต อีก 3 วันฉันจะต้องไม่พลาดไปเล่นอย่างแน่นอน มาเรียบอกว่า ว้าว ดูเจ๋งจริงๆเลยอะเธอไปเล่นที่นั่นฉันอยากถามจริงๆว่าสนุกไหมครีเอเตอร์มาตอบเลยนะบอกว่าพูดได้คำเดียวว่าสนุกมาก ฮอกกินค่ะบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปเล่นจังเลยอะแต่ว่าตอนเนี้ยฉันกลับมาอเมริกาแล้วสิ เลล่าค่ะบอกว่าฉันอยู่ที่นั่นเมื่อวาน โอ้โห ขอบอกเลยนะ ว่าทุกอย่างอะดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก เป็นสวนสนุกที่แบบสุดยอดมากๆเลย เข้ามาแล้วได้เล่นแล้วก็คุ้มค่าจริงๆ ไม่ผิดหวังเลยอะและอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่ต่างชาตินั้นชื่นชอบ เป็นสถานที่ activity ที่อยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง บอกว่านี่คือรถไฟเหาะในป่าเชียงใหม่เลยนะ ถ้าดูบรรยากาศสิ น่าหลงไหลไหมล่ะ ดูแบบว่าได้นั่งสบายๆ แต่ก็แอบหวาดเสียวนะเธอ ไม่ใช่ว่าจะไม่ตื่นเต้นนะ ถ้าเกิดใครชอบนะบรรยากาศเย็นๆ ชอบมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วล่ะก็ เธอจะต้องมาที่นี่นะโป่งแยง Jungle Coaster and Zip Line ว้าว มี activity เพียบเลยแหละ เหมือนจะชิลๆใช่ไหมแต่สุดแสนจะตื่นเต้น เบนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห ไม่อยากจะรู้เลยนะเนี่ย ว่าที่เชียงใหม่อะมีสถานที่ activity เก๋ๆแบบนี้ด้วย ลอเรนบอกว่า ว้าว แพงมากไหมอะอยากจะไปเล่นบ้างจัง ครีเอเตอร์มาตอบนะบอกว่าแค่ประมาณ 200 บาทเองไม่แพงเลยอะลูวี่ค่ะบอกว่าสวัสดี ตอนนี้ฉันอยู่ที่เชียงใหม่ ช่วยบอกฉันทีได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน ฉันอยากจะไปเล่นบ้างจังเลยอะแหมเมืองไทยนี่มีสถานที่ให้ท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็มีสถานที่ที่แบบเป็นกิจกรรมสนุกๆมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีใครอยากจะไปเล่นที่ไหนบ้าง ชาวต่างชาติที่เข้ามาเมืองไทยนี่สรรหากันจริงๆเลยนะ หลายๆที่แอดมินยังไม่รู้จักเลย อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ